เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ USD Future เองเนี่ย น่าจะอ่อนตัวลงในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะถึงแม้ว่าในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะอ่อนค่าลงเนื่องจาก ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยดูจะผิดคาดไปจากที่ตลาดมองเอาไว้ก็คือตัวเลขในภาคแรงงานที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้ที่ระดับ 184,000 ตำแหน่ง โดยการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง 162,000 ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม แม้ว่าในส่วนของอัตราการว่างงานเนี่ยจะปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบกว่า 4 ปีที่ระดับ 7.4% จากระดับ 7.6% ในเดือนมิถุนายน ก็ทำให้นักลงทุนมีความคาดหวังว่าอาจจะเห็นเฟดยังไม่ชะลอในส่วนของโครงการซื้อพันธบัตรในการประชุมครั้งถัดไปช่วงกลางเดือนกันยายน แล้วก็ส่งผลมายังในส่วนของค่าเงินบาทให้กลับมาแข็งค่าขึ้นบ้างในช่วงเช้านี้ที่ระดับ 31.28 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยอ่อนค่า สุดในช่วงวันศุกร์ที่ระดับ 31.42 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยในเรื่องความเสี่ยง ของการเมืองก็ยังเป็นปัจจัยกดดัน ในส่วนของ Fund Flow ให้ชะลอการไหลเข้ามา ในตลาดบ้านเราทั้งในส่วนของตลาดหุ้นเองหรือว่าตลาดตราสารหนี้ รวมถึงในส่วนของ ตัวตลาดอนุพันธ์ โดยเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็เห็นแรงขายสุทธิในตลาดหุ้นบ้านเราอีก 1,642 ล้านบาท แล้วก็ การเข้าซื้อในตลาดบอนด์เนี่ยมีเพียง 349 ล้านบาทเท่านั้น โดยยังต้องติดตามความคืบหน้าในส่วนของการชุมนุมต่อต้าน รัฐบาล แล้วก็ในส่วนของประเด็นการพิจารณาพรบนิรโทษกรรมในสภา ก็ทำให้มองว่าในส่วนของค่าเงินบาทน่าจะแข็งค่าได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็กลับมาผันผวนอิงทางอ่อนตัวอีกครั้ง ในส่วนของ USDQ13 เนี่ยมองแนวรับสำคัญบริเวณ 31.30 บาท มองว่าถ้า ยังสามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้ก็มีโอกาสจะกลับมา ปรับตัวขึ้นได้อีกครั้ง แล้วก็มองแนวต้านที่ระดับ 31.56 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นสถานะรองที่ เปิดเอาไว้เดิมเนี่ยยังให้ถือต่อไปได้ แล้วก็ถ้าไม่หลุดระดับ 31.30 บาทเนี่ย ให้เป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะรองเพิ่ม ส่วน Set 50 Index Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะแกว่งตัวผันผวน แต่ว่าความเสี่ยงทางลงยังมีค่อนข้างมากเหมือนกัน เนื่องจากประเด็นทางด้านการเมือง แม้ว่าถ้าดูในเรื่องของนักลงทุนเองอาจจะมีการเข้าเก็งกำไรในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ หุ้นที่ประกาศเงินปันผล แต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักในทางลงมากกว่า โอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ตามทิศทางของตลาดหุ้นภูมิภาคในช่วงเช้านี้เนี่ยมองว่าการดีดกลับยังไม่สามารถจะยืนเหนือระดับ 970 จุดได้ก็เป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะ short S50U13 แล้วก็รอทำกำไรเมื่อ ปรับตัวลดลง โดยมองแนวรับที่ระดับ 950 จุด แล้วก็ถ้าหลุดลงไปมองถัดไปที่ระดับ 940 จุด ส่วน Gold Future มองแนวโน้มวันนี้ยังให้น้ำหนักในทางลงแม้ว่าอาจจะเห็นการดีดกลับขึ้นมาได้บ้างตามทิศทางของราคาทองคำสปอต จากการที่ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ที่บริเวณ 1,282 เหรียญต่อออนซ์ แต่ว่า ก็เห็นการดีดกลับขึ้นมา ที่ระดับ 1,313 เหรียญต่อออนซ์ในช่วงเช้านี้ โดยได้รับแรงหนุนจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก จากรายงานตัวเลขแรงงานของสหรัฐที่ค่อนข้างไร้ทิศทาง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงยังต้อง ติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการรายงานในระหว่างสัปดาห์กันต่อหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยดูเหมือนในส่วนของ การขยายตัวของเศรษฐกิจที่มีการรายงานออกมาเนี่ยจะค่อนข้างสดใสกว่าที่คาดการณ์ โดยสัปดาห์นี้เนี่ยยังต้องติดตามในส่วนของ รายงานตัวเลข ดัชนีภาคการบริการดุลการค้าแล้วก็ในส่วนของสินเชื่อผู้บริโภค แล้วก็รวมถึงในส่วนของยอดค้าส่ง ที่จะมีออกมา ส่วนถ้าดูในเรื่องของแรงขายของกองทุนเนี่ยก็เห็นกองทุน SPDR Gold Trust เนี่ยมีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 2.41 ตัน ทำให้สถานะการถือครองทองคำปัจจุบันมาอยู่ที่ระดับ 918.64 ตัน ก็ยังอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปี ก็ยังมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยกดดันอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นี้ ดังนั้นจึงมองในส่วนของตัว ราคาทองคำสปอตเนี่ยอาจจะเห็นการ rebound ขึ้นในวันนี้ แต่น่าจะติดแถวระดับ 1,320 ถึง 1,325 เหรียญ ส่วน Gold Future ในซีรีส์ Q เนี่ยมองว่าถ้าดีดตัวขึ้นแต่ไม่ผ่านระดับ 19,700 บาท ยังแนะนำให้เข้าไปเปิดสถานะ short เพื่อรอทำกำไรเมื่อปรับตัวลงมาอีกครั้ง มองแนวรับที่ระดับ 19,360 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะเห็นการพักตัวลง อย่างจำกัดหลังจากที่ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ 4 เดือนที่ระดับประมาณ 110 เหรียญ ในส่วนของราคาน้ำมันดิบ Brent ก็มีการพักตัวลงมาตามแรงขายทำกำไร แต่ว่ายังยืนเหนือระดับ 108 เหรียญต่อบาร์เรลได้ ทั้งนี้เนี่ยมองความกังวลในเรื่องของอุปทานน้ำมันในหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นอิรักลิเบีย แล้วก็ไนจีเรียยังช่วยพยุงราคาน้ำมัน ให้อยู่ในแดนบวกได้ โดยถ้ามองในส่วนของการส่งออกน้ำมันของลิเบียเองเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะลงไปต่ำกว่าระดับ 70% ส่วนถ้าดูในเรื่องของ ดัชนีภาคบริการในยูโรโซนแล้วก็สหรัฐเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่ยังต้องติดตามดูกันต่อถ้าออกมาค่อนข้างสดใสก็ยังน่าจะเป็นแรงหนุนให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปทดสอบระดับประมาณ110เหรียญอีกครั้งแล้วก็ถ้าผ่านระดับดังกล่าวเนี่ย มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะไปต่อที่ระดับ112แล้วก็115เหรียญต่อบาร์เรล แนะนำว่าสำหรับในส่วนของสถานะลอง BRQ 13 ที่เปิดเอาไว้ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังให้ถือต่อไปได้แล้วก็สามารถเข้าเปิดสถานะลองใหม่ โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 3,380 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ